ด้วยได้ไหม เอาพูดเล่น สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วย มีใครอยากเต้นด้วยไหม ไม่ไหวหรอกเนาะไม่เป็นไร
ชีวิตของคน วิ่งวนจนเกินคำว่าก็ดี ที่มีก็ดูว่าน้อยอะไร ได้มาก็ยังไม่ค่อยพอใจ
อ่ะร้องได้บ้างป่ะ
ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขัน แต่ได้ชิงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างใคร
ต้องเอิ้นเสียงคนกล่าวหน่อยแล้ว
บังเอิญว่าฉันมีเธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่คิดที่ทรมานหวั่นไหวหยุด และมันคงก็เดิน
แต่ว่าต้องเข้าแล้วสู้แล้วแหละ
ก็เลยไม่เคยต้องการ
ถูกหรือเปล่า แต่หลายคนร้องแล้วก็ผิดนะฮะ
ฉันยังไงก็เพียงพอ
อะไรครับ
วิ่งวนไม่เจอคำว่าก็ดีเพราะมัวแต่มองที่ไม้ไกลๆไม่เคยจะลองค้นหาความการ ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขัน แต่ได้ชิงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างใคร บังเอิญว่าฉันมีเธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่คิดให้ทรมานหวั่นไหวหยุด และมันคงก็เดิน ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอก็รู้ว่าความต้องการหมดแล้วไม่มีไม่ต้องที่เยอะที่ยาได้แค่นี้ก็สุข และทุกวันที่มีเธอฉันยังไงก็เพียงพอ
ของเราไม่มีแดนเซอร์นะครับเพราะว่า ถ้าเอาน้องขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะซ้ำนะครับแต่เดี๋ยวเราดูแดนเซอร์ของเราสักก่อนนะครับ สังเกตจากหน้าท้องของเรานะครับ ขึ้นมาขึ้นมาพี่เกียรติสักหน่อยไหม มามาเป็นแดนเซอร์ของเราบ้างดีกว่า เอาไงดีครับ
ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขัน แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างนั้น บังเอิญว่าฉันมีเธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่ต้องให้ทรมานหวั่นไหวก็หยุด และมันจะคงที่เธอ ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอก็รู้ว่าความต้องการหมดแล้วไม่มีไม่ต้องที่เยอะที่ยานแค่นี้ก็สุข และทุกวันที่มีเธอฉันไง
เอาขอเสียงให้พี่เกดหน่อยแล้วนะครับ ผมมองเห็นภาพภาพหนึ่งนะครับขึ้นมาเป็นเดจาวูขึ้นมาในหัวผมเลยนะครับ ตะกี้เนี่ยนะครับเหมือนน้องแก้มนะฮะร้องกับพี่เกดตอนเด็ก ประมาณสักยี่สิบปีที่แล้วนะฮะแล้วพอรุดขึ้นมานะแล้วจะเป็นพี่เกดในเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ น่ารักมากนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วคนที่ขึ้นมาร้องเพลงหรือว่าขึ้นมาหามีส่วนร่วมกับศิลปินนะครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าเราได้เห็นคนที่แบบที่เขารู้สึกมีความสุขกับเราที่เราฟังเพลงของเรานะครับมันก็อย่างที่บอกแหละนะครับว่าหลายๆคนอยากจะขึ้นมานะจริงๆผมเชื่อยังมีอีกหลายคนมีไหมฮะ มีไหม ไม่มีเลยเหรอ แสดงว่าทุกคนต้องมีความกล้ามากใช่ไหมพี่เกดรู้สึกไงบ้างครับ สุดยอดมากมากเลย นะอ่ะนะหรือหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ เดี๋ยว อะไรนะ มาเที่ยว มาเที่ยวหรือมาเยี่ยวคะ มาเที่ยวนะ โอเคนะครับก็หลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับอย่าลืมนะวันนี้เรามางานของของของ P แอนด์ จี นะครับร่วมงานกับ Big C นะครับก็อย่าลืมนะครับซื้อสินค้าของเขาด้วยแล้วกันนะจ๊ะอีกหนึ่งเพลงครับหลายๆคนน่าจะฟังเพลงนี้บ่อยนะและน่าจะร้องได้ด้วย ข้างบนร้องไหม